สิ่งที่คนส่วนใหญ่เสียดายก่อนตายคือเขาไม่ได้ลงมือทำในสิ่งที่อยากทำ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกของช่องนะครับ ก็อาจจะยังพูดไม่ค่อยคล่อง ไม่ค่อยลื่นไหล แล้วก็ยังจะคงต้องใช้สคริปต์ก่อนนะครับ พูดพูดตรงๆเลยว่าก็ต้องดูสคริปต์ก่อนเพราะว่ายังพูดไม่เก่งพูดไม่คล่องนะครับ อาจจะแบบติดขัดบ้างต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็จะพยายามทำให้เต็มที่แล้วก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับผม โอเค ก็เริ่มช่องกันเลยครับ บาย ทำไมคุณถึงไม่เริ่มลงมือทำสักที มีไอเดีย มีเป้าหมาย แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงนะครับ ผมก็เป็นนะครับ ก็คือแบบอย่างผมเนี่ยก็คือว่าอยากจะทำอะไรบางอย่างหรือว่า เอ่อ อย่างเช่นนะครับอยากทำอย่างเงี้ย อยากทำช่อง YouTube นะครับ อยากจะทำคอนเทนต์ แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง ไม่รู้จะทำยังไง พูดหน้ากล้องไม่เก่ง เอ่อ อะไรทำนองนี้ครับ ไม่รู้ว่าแบบจะพูดอะไรกับก็หรือจะพูดอะไรกับคนดูครับ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะเอ่อเตรียมความพร้อมระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็เริ่มเลย ไม่ต้องรอนะครับ แล้วก็เนี่ย อย่างผมเนี่ย ผมก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวา ไม่ได้มีฉากหลัง background ไม่ได้มีอะไรที่มันแบบ นั่นแหละ ผมก็มีแค่เนี่ยครับ มีกล้อง มีไฟนิดหน่อยๆ แล้วผมก็ ก็เลือกที่จะลงมือทำเลยก็คือเริ่มอัดคลิปนี้นะครับ ให้คนดูได้ดูกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าทำไมหลายคนไม่ลงมือทำอะไรบางอย่างที่เขาอยากจะทำครับ ก็หนึ่งเลยก็คือกลัวความล้มเหลวครับ อ่า แบบว่ากลัวว่าคนจะมองว่าเราไม่เก่งหรือว่าไม่กล้าแม้แต่จะเริ่มลงมือทำนะครับ ก็อยากให้เราลองลงมือทำไปก่อนนะครับ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ มองความผิดพลาดเป็นเป็นการเรียนรู้ มองความล้มเหลวเป็นคือการเรียนรู้นะครับ ก็อยากให้ลงมือทำไปก่อน อ่า โอเค เจจูนแป๊บนึงโอเค อยากให้เปลี่ยนมุมมองนะครับ ก็คือความล้มเหลวคือการเรียนรู้นะครับ ไม่ใช่ว่าเราทำไปแล้ว แล้วเราผิดพลาดหรือเราล้มเหลวเนี่ย แล้วแบบเราจะเป็นแบบนั้นตลอดไม่ใช่ครับ เราต้องค่อยๆทำค่อยๆเรียนรู้ แล้วเราก็จะแบบมีประสบการณ์ เราจะมีความรู้กับมัน เราอาจจะแบบทำแล้วอาจจะแบบพลาดน้อยลง หรือว่าแบบทำแล้วมันแบบดีขึ้น มันนี่มากขึ้นนะครับ ก็ คนที่ไม่ผิดพลาดนะครับ คนที่เขาไม่ได้ทำอะไรเลยครับคืออยู่เฉยๆครับเขาก็ไม่ได้ผิดพลาดอะไร นะครับ ตัวอย่างก็คืออย่างโทมัสเอดิสันนะครับเขาทำหลอดไฟ เป็นพันๆครั้งนะครับ กว่าที่จะประสบความสำเร็จที่ทำให้เรามีไฟใช้กันในทุกวันนี้ ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ สุดยอดมาก สองก็คือรอเวลาที่เหมาะสมนะครับ แต่จริงๆแล้วเวลาที่เหมาะสมก็คือตอนนี้ครับ ใช่ ก็คือตอนนี้เลยก็คืออยากให้ทุกคนลงมือทำเลยบางอย่างแบบ อยากจะทำธุรกิจหรือว่าอยากจะทำอะไรนะครับ หลายคนนะครับ เริ่มธุรกิจจาก ห้องเช่าเล็กๆ หรือว่า เอ่อโรงรถนะครับ อย่างเช่นสตีฟ จ็อบส์เขาเขาทำธุรกิจจากโรงรถที่บ้าน และเขาสามารถทำให้ธุรกิจของเขาเนี่ย เป็นบริษัทที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกครับ ถึงทุกวันนี้เลยครับผม สามก็คือการขาดแรงจูงใจในการทำ ท้อแท้หรือว่าหมดไฟแบบ ไม่สามารถทำให้ไปถึงเป้าหมายได้ อืม วิธีแก้ก็คือย่อยเป้าหมายของเราให้เล็กลง สมมติว่าเรามีเป้าหมายที่ใหญ่นะครับ ให้เราลองย่อยลง แล้วก็ ค่อยๆทำค่อยๆทำไปทีละ step ทีละ step แล้วก็ดูว่าเราแบบเราดูผลลัพธ์ว่าเราทำอะไรได้บ้างแบบ ย่อยๆค่อยๆค่อยๆทำค่อยๆนี่นะครับ อืม เช่นการออกกำลังกายนะครับ สมมติว่า คุณตั้งเป้าหมายว่าจะวิ่งให้ได้สิบกิโล ให้เปลี่ยนเป็น วิ่งวันละหนึ่งกิโลก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆพัฒนาไป ค่อยๆเพิ่มมาทีละนิดทีละนิด แล้วคุณก็สามารถวิ่งได้มากขึ้น นะครับ อาจจะแบบโลนึงไปโลครึ่ง สองโลไปสองโลครึ่ง สามโลนะครับ ค่อยๆไป ค่อยๆไป ไม่ใช่แบบ ฉันจะวิ่งได้สิบโลแล้วก็ไปวิ่งเลยแบบสิบโลไม่ได้นะครับ ตายนะครับ ที่คนส่วนใหญ่เสียดายก่อนตายคือเขาไม่ได้ลงมือทำในสิ่งที่อยากทำ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ นั่นแหละ ลงมือทำนะครับ สำหรับคนที่รู้สึกว่าอยู่ใน comfort zone นะครับ ไม่กล้าออกไปเจอสิ่งใหม่ๆ หรือว่าทำอะไรที่มันท้าทายตัวเองนะครับ แนะนำให้ ดูคลิปนี้นะครับ จะช่วยให้ออกจาก comfort zone แล้วก็ ก้าวข้ามความกลัวนะครับ แล้วก็พัฒนาตนเอง คลิกที่ คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วเรามาเปลี่ยนแปลงชีวิตไปด้วยกันนะครับผม ท้ายนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมไปก่อน สวัสดีครับ